นี่ครับเป็นท่อนไม้นะครับท่อนไม้ใหญ่ที่ตายนะครับลอยมา ขวางทางน้ำนะครับมาติดตรงสะพานเลยนะครับ นี่ครับติดตรงสะพานทำให้น้ำไหลไม่สะดวกนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้น้ำข้างหลังนะครับ น้ำข้างหลัง จากที่ดูยัง ต่ำกว่าน้ำอยู่ข้างบนนะครับนี่นะครับ นี่ทำให้ ต้นผักบุ้งต้นหญ้าต้นอะไรมาลอยมาสมทบอีกนะครับนี้ แน่นเลยครับสามารถคนขึ้นไปยืนได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวทีมงานเราจะเอา ขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราจะมาเอา ท่อนไม้นะครับที่ไหลมาติดทางคลองนะครับ นี่ครับนี่ทีมงานเรามาดูกันนะครับเพราะว่ามันขวางทางน้ำนะครับเพราะว่าน้ำข้างล่างนี่ยังต่ำกว่าน้ำข้างบนนะครับอันนี้คนสามารถขึ้นไปยืนได้เลยนะครับน้ำก็ไหลลำบากนะครับตอนนี้ เป็นท่อนไม้ขนาดใหญ่นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวพวกเราทีมงานจะขึ้นกันนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรามาสำรวจก่อนนะครับทีมงานมาสำรวจก่อนเดี๋ยวจะมีคนมาสมทบนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวลอง ทีมงานมาสำรวจก่อนว่าจะเอารถแมคโครมาหรือรถไถมาลากนะครับอันนี้นะครับอันนี้ตรงท่ากระโดดนะครับทีมงานของบ้านสลาวแล้วนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานก็เอารถแมคโครนะครับ ขึ้นรถลากไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปเอา ขอนไม้ขึ้นจากคลองนะครับตอนนี้ ทีมงานนะครับกำลังเอารถแมคโครนะครับ ขึ้นไปกันนะครับตอนนี้ครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์อยู่นะครับอยู่ที่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับช่วงนี้ก็ ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะครับ เกือบทุ่มนะครับ ก็เห็น ขอนไม้ไปขวางทางน้ำไหลนะครับ น่าจะสัก50 เซนนะครับข้างล่าง ข้างหลังกับข้างหน้าที่ต่างกันนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราตามไปดูที่หน้างานนะครับไปดูที่คลองเลยนะครับ อะไรนะน้อง เย็บอยู่ ครับตอนนี้เรากำลังไปทำภารกิจนะครับเอาขอนไม้นะครับ ขึ้น ที่ขวางคลองขึ้นนะครับตอนนี้เพราะว่ามันขอนไม้ไปติดสะพานครับทำให้น้ำไม่สามารถไหลได้สะดวกนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูภารกิจกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ทีมงานก็ลองเอาแมคโครนะครับ เอาแมคโครไปเกี่ยวต้นไม้ดูนะครับว่าจะขึ้นหรือไม่ครับ ตอนนี้นะครับโอ้นี่ครับ ค่อนข้างจะเป็นท่อนไม้ใหญ่ครับแต่ไม่รู้เป็นไม้อะไรนะครับนี่ครับ ทีมงานต้องขึ้นเหนือน้ำก่อนนะ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ15 เมตรนะครับกว้างอยู่นะครับยาวอยู่ความยาวของต้นไม้นะครับนี่เดี๋ยวจะเอา สลิงมัดครับแล้วก็ดึงขึ้นกันนะครับ ตอนนี้ ขอนไม้เริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่แมคโครดึงขึ้นข้างบนแล้วนะครับ นี่นะครับ แมคโครขึ้นแล้วนะครับแมคโครขึ้นแล้ว นี่ครับอันนี้ ขึ้นมาบนฝั่งบางส่วนแล้วนะครับ
ไหนตั้งกล้องนะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
นี่ครับ นี่นะครับท่อนสูงท่อนไม้นะครับขึ้นมาบนฝั่งแล้วแมคโคร
พี่บ่าวพี่เจก็ได้อ่ะ
นะครับขึ้นมาแล้วนะครับแมคโครเอา ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ดีที่มีแมคโครนะครับไม่งั้นก็ค่อนข้างลำบากนะครับ พอดีทีมงาน มีเครื่องมือพร้อมนะครับทั้งรถแมคโครรถไถนะครับตรงนี้ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ เหลือแต่หญ้าขึ้นครับตอนนี้
ให้ตั้งอันนี้หน่อย
ตอนนี้คนก็ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่เอาไม่ขึ้นนะครับไม่ต้องใช้โซ่ไปเกี่ยวนะครับ โซ่ไปเกี่ยวแล้วใช้แมคโครดึงนะครับตอนนี้เพราะว่า ข้างล่างเป็นแผ่นปูนนะครับล่างเป็นแผ่นปูนกันน้ำไว้ด้วยนะครับอันนี้ ทีมงาน กำลังเอาโซ่มัดนะครับเพื่อที่จะดึงนะครับ ดึงพวกเศษผักบุ้งเศษหญ้าขึ้น หนีคลองนะครับ
โอ้ย โอ้ลึกลึกเจตรงเนี้ย ลึกลึก ไม่ไหวไม่ไหว ลึกอะไรวะไปแล้วนี่หรอ
น้ำข้างลึกนะครับในน้ำข้างลึก นี่นะครับหลังจากที่เอาหญ้าบางส่วนออกจากสะพานแล้วน้ำค่อนข้างจะไหลดีเลยนะครับตอนนี้ ไหลมาแรงเลยนะครับ ทำให้น้ำระบายได้ดีมากครับตอนนี้นะครับ เพราะว่าหลายวันน้ำระบายไม่ได้ครับเพราะมันมาติดทั้งขอนไม้แล้วก็หญ้าเศษหญ้านะครับ ตรงสะพานข้ามคลองเนี่ยนะครับ
ไม่เทเขาเอาส่งไป
นี่นะครับ
นะ พูดเลยวะ
ตอนนี้ติดสะพานอยู่นะครับค่อนข้างจะลำบากนิดหน่อย มัดไม่ได้ สะพานอยู่
เอ๊ะปล่อยตรงนี้ก็ได้เฮ้ยต้องหามึงเนี่ย เฮ้ยเนี่ยต้องหามึงเนี่ย นั่นน่ะ
นี่ครับภารกิจเอา ท่อนไม้ขึ้นจากน้ำนี่สำเร็จแล้วนะครับนี่เหลือแต่เศษหญ้านะครับเศษหญ้าเศษผักบุ้งนะที่มาลอยติดสะพานนะครับ ยังออกไม่ได้ครับตอนนี้แน่นมากเลยนะครับ ขนาดแมคโครต้องใช้โซ่ไปเกี่ยวก็ได้ทีละนิดละนิดนะครับเพราะมันมัดไม่ได้ครับตอนนี้น้ำแรงมากเลยนะครับ อันตรายนะครับ นี่นะครับน้ำแรงมากเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าที่เราปล่อยออกเมื่อกี้นะครับมาติดตรงชาวบ้านกันนะครับ อันนี้โทรคุยกันแล้วนะครับก็ให้ สามารถเอา มีดปาดโต่งออกได้เลยนะครับ เราต้องใช้แมคโครนะครับดึงหญ้าขึ้นนะครับเราไม่อยากปล่อยให้ลอยตามน้ำเดี๋ยวจะไปติด สะพานหรือไปติดคลองก็ทำให้น้ำไหลไม่ได้เองนะครับ ครับตอนนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เอาไม้ ออก จากคลองนะครับที่ติดสะพานครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าพวกเราจะไปทำภารกิจอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 10 นาทีพอดีนะครับภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ทีมงานของเรายังเพิ่งจะได้กินข้าวนะครับ อยู่ที่กองทุนนะครับนี่ครับ นี่ ท่านรองนายกกำลังกินข้าวกันครับนี่ครับทีมงานของเรานะครับ แต่ละคนกำลังกินข้าวกันอยู่ที่กองทุนนะครับนี่
ปิดจ็อบครับคืนนี้ปิดจ็อบ
ปิดจ็อบได้แล้วคือนี่นะครับนี่ กำลังกินข้าวกันอยู่นะครับนี่
เสียงเลย
นะครับ ทีมงานกำลังกินข้าวกันอยู่ครับ
ไหนเท่าไอ้เท่าครับยังเท่า
ไปแล้ว
อย่าไปแล้วโอ้มีนายยูทูบเบอร์ด้วยนี่
อุ้ยก็ไม่เป็นไร นี่นะครับกำลังกินข้าวกันอยู่ที่กองทุนกันอยู่นะครับ
เอาอะไรล่ะ
วันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
เอานี่
มีภารกิจ
ไอ้ดอมไอ้ดอม
วันต่อไปค่อยลุยกันต่อนะครับ
ยักเข่าอยู่นี่ดอม ตัวมึงมาถ่ายกันกินเข่า
นี่แหละดีอะไทย เดียวไทม์เลยไง
เอ็มมึงเหรอ